สวัสดีจ้า เจอกันเลยจ้าเด้อกะยายณีเคหะ ชาแนล จ้า มื้อนี้มากินเมี่ยงปลาทูด้วยจ้าตำพริกเองด้วยจ้าเนี่ยจ้า นี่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  ตำพริกนะจ้าเนี่ยโขลกรากผักชี รากผักชีไม่ต้องใส่กระเทียมอะไรนะจ้ารากผักชีกับพริกแล้วก็ถั่วตัดแล้วก็ถั่วคั่วโขลกไปด้วยกันจ้าสูตรยายณีเด้อแซ่บเด้อน้ำบักนาวบีบลงไปน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปจ้า มื้อนี้เมี่ยงอืม <laughs> เมี่ยงปลาทูด้วยจ้ะเด้อปลาทูปลาทูปลาทูตัวใหญ่บ่มีตัวเนี้ยกำลังดีปลาทูบวกปลานิ่มน้ำหน่อยๆจ้ะ อยากกินแบบไหนก็จัดได้เลยจ้ะจะเดินมีผักข้างเคียงก็มีสะระแหน่ ผักชี ต้นหอมต้นหอมใบผักชีฝรั่ง ใบอะไรเนี่ยโหระพา นี่จ้ะเครื่องห่อ ผักกาดหอมจ้ะ จังใดกะ คอ จะกินเลยจ้ะเด้อ ขอกดติดตามให้ยายนี่เด้อกดไลค์กดแชร์ให้ยายนี่เด้อจ้ะเด้อมามากินน้ำกันจ้ะ เมนูรสเด็ดแต่เช้าเลยจ้าห่อด้วยจ้ะเด้อนี่วางลงไปเลยจ้ะ วางลงไปก็ฉีกปลาทูเลยจ้ะเด้อเนี่ยฉีกปลาทูเนื้อปลาทูโอ้ปลาทูแข็งไปหน่อยดูตัวน้อย ฉีกเนื้อปลาทูลงไปใส่ลงไปจ้าเนี่ยจ้ะเขาเรียกเมี่ยงปลาทูเด้อจ้ะเด้อไปคิดอย่างบ่ออกเนี่ยจ้ะ ใส่น้ำจิ้มลงไปเนี่ยจ้ะเดี๋ยวนี้สิกินประมาณนี้เลยจ้ะ ผักใส่ลงไปจ้ะ ห่อจ้ะเขาเอิ้น ห่อปลาเมี่ยงปลาทูอันนี้เด็กไปกินแต่มันคำใหญ่สิยัดลงคอบ่ได้เด้อจ้า อืมเนี่ยจ้ะห่อจ้ะห่อ ห่อแล้วก็แหวกหน่อยๆจ้ะ ใส่น้ำอืมถั่วตัดเด้อจ้ะเด้อใส่ถั่วตัดพริกโขกลงไปแล้วจ้ะนี่จ้า สูตรยายนี่เองเด้อเนี่ยอืมใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ตรงเลยจ้ะอืม อืม สุดยอด ก็ไป ที่ฝรั่ง กินกันนะจ๊ะเด้อ เนี่ย ข้าวปุ้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้น เส้น เอ้ยปุ้นเส้นสดจ้ะ เนี่ย ใส่เข้าไป หอมวางลงไป สะแหน่วางลงไป แล้วก็ห่อจ้ะ ห่อเมี่ยงปลาทูจ้ะเด้อน้ำจิ้มน้ำจิ้มถั่วตัดใส่หลายจ้ะเด้อสูตรยายนีตำพริกโคโลเคเลแล้วจ้ะเด้อเนี่ย อืม เนี่ย ตรงเลยจ้ะอืม อืม ครับ เมนู จัด น้ำจิ้ม ไม่ใส่กระเทียมเดี๋ยวใส่รากผักชีโขลก กับถั่วตัดอืมนี่เลย หิวแล้วจ้ะมื้อนี้ ตากผ้าฝนสิมา ห่อเมี่ยงห่อเมี่ยงจ้ะ ม้วนลงไปเลยจ้ะ คำใหญ่ยัดยัดบอกเขา นี่หยอดลงไปจ้ะแล้วก็ม้วนยัดเข้าไปจ้ะตรงแล้วจ้ะอืม ครับ มาจ้ะเด้อ กินน้ำกันเด้อ น้ำจิ้ม ถั่ว ไผ่มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยด้วยจากถั่วตัดนะ แล้วแต่คนมัก ไอ้นี่ตำ ถั่วตัดหลาย ข้าวปุ้นใส่เข้าไป เนี่ย ต้นหอมใส่เข้าไปผักชีใส่เข้าไป คำใหญ่หลายก็กินแอมเอาเด้อเด้อจ้ะนี่ ว้า กินยักเข้าปากบ่หลม <laughs> อืมเนี่ยตำพริกโคโลคลีเลยจ้ะ สุดยอดเลย สูตรอย่างนี้เด้อ เนี่ยจ้ะตรงเลยจ้ะอืม เต็มปากเต็มคำ อืม <coughs> ตัดหอมอ่อนๆ อ่อน กินจังไหนกันนะ ไก่ก็ได้เมี่ยงก็แล้วแต่ใส่ได้หมดเลยจ้ะ เมี่ยงอ่ะ ตำน้ำจิ้มสูตรเดียวเลยจ้ะ จิ้มเมี่ยงปลาทูนี่แหละ แต่มันเรื่องเยอะ ในผักแอม <coughs> ขอโทษขออภัยจ้ะ ใส่ถั่วตัด หลายๆถั่วโขยหลายเนี่ยโถกอยู่ไม่ต้องละเอียดจ้ะ นี่ไปเลยจ้า ตรงเลยจ้ะ แซ่บ อืมสุดยอดเลย จ้ะเด้อ มากินน้ำกันเด้อ ปลาทูใส่ลงไป แล้วก็ ขนมจีน ใส่ลงไป สะระแหน่ ใส่ลงไป ผักชีใส่ลงไปแล้วก็ห้ำจ้ะ โอ้ยเมี่ยง เมี่ยงปลาทูเด้อจ้ะเด้อนี่ เฮ็ดเองกินเองคำบักใหญ่โอ้ย ตรงได้บ่นี่จ้ะ เออ ตรงเลยจ้ะ อืม อืม อ่อนๆ อืม แซ่บ แซ่บหลาย เฮ็ดเองกินเอง สูตรบ้านๆ รสตัดได้หลาย โขลกผักชีใส่โอ้แซ่บค่ะ อืม อืม โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ ผักบดสวนเลย โอ้ยแซ่บ กาดหอม โอ้ย เผ็ด เปิดด้วยด้วยจ้ะ จังใดกะ เย็นนี้เคฮะ ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะเด้อ เนี่ยจ้ะ สูตรเย็นนี้ตำใส่รากผักชีด้วยจ้ะเด้อบ่ใส่อย่างรากผักชีกระเทียมไทยบ่ต้องใส่นะจ๊ะ เนี่ยแล้วก็ใส่ถั่วตัดถั่วขั่วโอ้ยโขลกโคลกโคลกบ่ต้องโขลกละเอียดด้วยจ้ะ ปลาทูทอด นมจีน ใส่ปลานิ้นด้วยก็ได้จ้ะแล้วทุกคนชอบ เอิ้นเมี่ยงปลาทูด้วยจ้ะเด้อเมนูนี้ยายนีขอเสนอแนะเด้อถ้าใครชอบ เมนูเมี่ยงปลาทูยายนีคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้ยายนี YouTube น้องใหม่ด้วยจ้ะเด้อยายนีเคหะ ชาแนลเจ้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบายสุดยอด